Get Catch Up
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Get Catch Up รายการโกโลโกโสของคนโลโซ ที่พิธีกรก็ไม่มี งบรายการก็ไม่มี แต่เรามี ไปชื่อรายการแล้ว
แล้วใครนะคะที่หวังว่าจะดูพิธีกรที่น่ารักแล้วก็ขอบอกเลยว่า
ไม่มี
ฝันไม่เถอะ
ฝันไม่เถอะ
เราทั้งหมดทุกคนนะก็ได้จับ mission กันไปแล้ว ใครได้ mission อะไรไปดูกันเลย
Mission แต่ละ mission เราต้องผ่านมันไปให้ได้ ใครคิดจะดูเราโดนลงโทษเหรอ ไม่มีทางซะหรอก
คนพร้อมกันยัง
พร้อม
ไป
ไป
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำ mission แรกกินพริก ไส้กรอกพริก โอ้ย โอ้ กูไม่บอกกูยอมแพ้
Mission ต่อไป เฮ้อเฮ้ออ่อน เดี๋ยวดูแล้วกันทำได้อยู่แล้วแหละเอานะ หนึ่งสองสาม ไม่ได้เลอเลยไม่ได้เลอเลยปากไม่ได้อ้าเลยไม่ได้เลอเลย
เฮ้ยเราเป็นพยานให้ได้ว่าล้นเลยจริงๆ เพราะว่าเราเป็นคนถือไม้ให้ล้นเราอยู่ติดกับล้นล้นเอามาอย่างนี้
ไม่ปากมันหุบอ่ะ
ล้นปากหุบแต่ว่าล้นเลยออกมา ใช่เราได้ยินเสียง เราเป็นพยานเพราะว่าเราถือไม้ ยอมรับไหม ยอมรับไหมว่าตัวเองเลย ยอมไหม
ถ้าเลอแบบไม่อ้าปากมันก็
ค่ะวันนี้จะมาทำ mission ขอตัดเล็บ ไปเลย น้องเล็บยาวใช่ไหมพี่ขอตัดเล็บได้ไหมอ่ะ ใช่
ไม่ให้ตัดอ่ะ พูดเล่น
อ้าวได้ใช่ไหม
ไอ้ตัด
ขอพี่ตัดหน่อยได้ไหม
ตัดให้หนูเหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่ตัดให้
เอาเล็บไหนเล็บหนูมัน
ห้านิ้วเลย น้องเดี๋ยวเล็บไม่ค่อยไว้ใหม่ได้นะเดี๋ยวพี่ตัดให้ก่อน เดี๋ยวพี่ตัดให้
หนูเล็บหนูมันดำอ่ะหนูเพิ่งทำงานป่ามา
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
เอาเวลาให้ดู
มาด้วย
เลือดออกปะน่ะ เฮ้ยเลือดออก
แกฉันตัดอุบาทมากเลย
เฮ้ยเลือดออกน่ะ ดูคนทำร้ายเรา
ไหนเลือดไม่มี
ผ่านอ่ะ ดีใจซะ มากินแตงโมโดยไม่ใช้มือกัน30 วิเริ่ม สัมภาษณ์ความรู้สึกไหม แย่มากอะ คือเลอะเทอะ
ค่ะก็วันนี้มาทำ mission กัน เป็น mission ที่นี่ได้รับก็คือกินวาซาบินะคะ นี่
ภาพแสดงสีหน้า
เป็นว่าหน้านิ่งหน้านิ่งหน้านิ่ง หน้านิ่ง
ห้ามพี่ตาไว้
หน้านิ่งหน้านิ่งอย่ายิ้มห้ามยิ้ม
เดี๋ยว โอ้น้ำมูกไหล
ทรมานจริงแล้วกูไม่กินวาซาบิอ่ะ
นี่นะจ๊ะ เอาเลยนะ1 2 3
คือขึ้นอ่ะคันหูมากอ่ะ คันมากเหรอหู
เหลือวะ
เออคันจริง
มันยิ่งกว่ามันยิ่งกว่า ของใหญ่ฮะ
ยิ่งกว่า
อร่อย
ไม่นี่เหรอ ไม่เผ็ดเหรอ ถือ
ถามอ่ะ
ยายชอบกินวาซาบิ
ครับ นี่มาทำ mission ที่2อะไรนะกระดิกหน้ากินขนม
เริ่ม
โอ้ยล่วง เออ
เดี๋ยวมึงเก็บมา เอาอันใหม่ดิ น้ำร้อนติ๊กตอกอ่ะ โอ้ย ล้วงแมวอีกแล้ว
กระดิกหน้าไม่ได้
คนอื่นยังทำได้เลยอ่ะ
มึงกูกระดิกแล้วมันก็ไม่ลงไหม
จะมาขอลบหน้าค่ะ
ชูอุปกรณ์ด้วย ไป เริ่ม
ขอลบหน้าได้ไหมอ่ะ
อะไรอ่ะ
น้องมันดีมากเลยน้องจะได้ไม่ต้องขึ้นไปลบบนห้องใช่ปะ
ผิดหวังใช่ไหม สองคนนะซื้อคนนี้เราไม่ได้ เราไม่ต้องแต่งก็ได้นะพี่ว่าไม่มั่นใจ ไม่เหมือนเดิมโอเคไปคนต่อไปไปแล้วคนนี้เนาะเราไม่ได้ถือว่า fail เราไม่ได้ถือว่า fail น้องไม่ต้องให้น้องให้เขา fail ไปเลย 20 วิจริงวะนี่ไงก็ได้ลบแล้วเปล่าไอ้นี่ไม่ทันเหรอ เราไม่ทัน2 วิ2 นาทีเอาอีก10 วิลบอีกลบอีกนี่มันเยี่ยวอูดนะพี่แอมโมเนียเหรอ
มึงน้องไม่ได้แต่งเลยเนี่ย
โอเคผ่าน
เฮ้ย EP ที่แล้วโมไว้ซะเยอะ เดี๋ยวดู EP นี้แล้วกันครับ หมดเลยนะ
6 7 8 9 10
ผ่านค่ารถ
เฮ้ยดีใจ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยชนะสักที mission แรก โอเค ดีใจแล้ว
วันนี้จะมาทำภารกิจตามติดคน ห้ามหัวเราะภายในเวลา1 นาทีครึ่ง ไปกันเลย ประมาณ อุ้ยขอโทษขอโทษค่ะ นี่ก็ได้ เขาไม่สนใจนี่เลย ตกใจ
แต่เรากินของทอดไม่ได้
พี่เป็นพี่รหัสหนูใช่ไหม อ้าวสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ จริงจริงดูหน้าดิ ใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออใช่เลย
อ้าวทำไมพี่ถึงยืนอย่างเงี้ย อ๋อเพื่อน อ๋อเพื่อนพี่ถ่ายรูป
ไม่มา take care take care น้องรหัส อยู่ธุรกิจใช่ปะ
เปล่าค่ะ
อยู่ไหน
พี่ไม่ใช่แน่เลยหนูอ่ะ
เอาจริง ๆ
พี่เป็นบ้า
ปะไก่
เป็นอะไร โอ๊ยไม่ตลก วันนี้ก็ได้รับภารกิจตัดผมคนอื่นเขา ไปหากันเลย ขอโทษนะ ขอตัดผมหน่อยได้ไหมอ่ะ นิดนึง ได้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นะทำภารกิจช่วยเราหน่อยนะ เห็น ICT เหมือนกัน ฝากถือหน่อยได้ไหมอ่ะ ขอโทษนะ ร่วม mission หน่อยได้ไหมขอตัดผมหน่อยได้ไหมอ่ะ
ตัดผมเลยเหรอ
เออนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวจึงเดียวเอ้ย thank you ว่ะ
แหว่งปะเนี่ย
ไม่แหว่งหรอกมั้ง
อุ้ย
ขอโทษนะคะ ทำ mission ด้วยกันได้ไหมอะ แป๊บนึงขอตัดผมหน่อยได้ไหมอะนิดเดียวตัดผม นิดเดียวนะอ๋อขอบคุณค่ะฝากถือไม้หน่อย
เดี๋ยวตัดไปเลยพี่ โอเค thank you มาก thank you ค่ะขอบคุณค่ะครบแล้วนะครบแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
ซะเยอะ
เยอะปะเยอะเหรอ
เยอะดิ
แล้วความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ดีใจจริง
ดีใจจริง
คิดว่าตอนแรกก็คิดว่าเขาจะไม่ตัดด้วย
เกณฑ์การให้คะแนนผู้ชนะจะได้มะเขือเทศ 1 ผลต่อ 1 mission ซึ่งเท่ากับ 10 คะแนน เรามาสรุปผลของ EP นี้กันเลยจ้า คุณบีไฮไม่ได้สักผลเลย คุณหวานได้ไป 1 ผล คุณโซล่าเซลได้ไป 2 ผล คุณโอปอไม่ได้สักผลเลย และคุณต้นล้นได้ไป 1 ผลจ้า